สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาเดินตลาดเช้าครับ ไก่ริมโขงครับอำเภอโพไซ เป็นตลาดนัดบ้านสองคอนครับตลาดนัดสองฝั่งไทยลาวนี่แหละครับพี่น้องครับ ไปย่างเบิ่งนำกันครับไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันครับ
บอกพูดของไทยอันนี้ของลูกบอกพูดถึงว่าลูกอีกินน้ำยัง
บรรยากาศก็คือฝนสิตกอยู่ดอกครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งนำกันครับไปเลาะเบิ่งนำกัน เป็นหมู่บ้านติด ชายแดนครับไทยลาว เอาเบิ่งอาหารการกินนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ทางนี้มี ปลาเนื้อปลา ปลาสม ครับ ปลาสมปลาเอือบปลาแห้งก็มีครับที่นี่ เพิ่นมาประจำ ขายอาหารตามฤดูกาลครับ ครับพี่น้องครับ
มีกบมีไก่บ้านนะคะ
ทางนี้เป็นปลา อาหารพื้นบ้านเฮาครับ โอ้ทางนี้ปลาเข็งใหญ่ เป็นปิ่งปลาเข็ง แต่ก็ยังเช้าอยู่ครับมื้อนี้พี่น้องยังบ่ทันได้มากันหลาย อากาศตอนเช้าๆ เดี๋ยวยังน้อมาขายกัน นี่ครับทางลง ท่าแม่น้ำโขงครับ เข้าไปนี่ก็สิเป็นท่าน้ำครับ แล้วก็สิมีท่าเรือ คนไทยคนลาวครับข้ามกันได้ มาเบิ่งอาหารแถวริมโขงเฮาครับพี่น้องครับ โอ้ยอันนี้หอยหวานเลยนี่ หอยหวานหอยหวาน
เอาหอยหอมจ้าหอยหอมเด้อ
หอยหอม โอ้ จักบาทเด้อ
หอยหอมโลร้อยหกสิบจ้าถุงละร้อย
โลร้อยหกสิบแต่ว่าขายเป็นถุงนี่ถุงละร้อย
ต้นนั้นห้าสิบบาท
หอยหอม
ปลาแดกคุณเด้อปลาแดกมีแต่ปลาของเด้อ
นี่ครับหอยหอมเพิ่นว่า ขนาดนี้ห้าสิบบาท
ปลาแดกปลาคองอย่างเดียวด้วยนั่น
โอ้ปลาแดกปลาแดกปลาโขงปลาของครับ เป็นตอนเป็นตอนเลยครับ
แบบนี้ตัดแล้วเรียบร้อยเด้อ
แบบตัดตอนเดือดก็มีครับ
ปากใหญ่ บ่ได้บำรุงหยังบ่ได้ปรุงหยังสดสด
อ๋อบ่ทันได้ปรุง
มีแต่แบบสดสดอย่าให้ไปปรุงเอาเอง
แบบสดๆโอ้ตัดให้เรียบร้อยนะครับเนาะ
แม่นตัวนี้สิเป็นปลาสงวดปลานางปลาตุนแล้วก็ปลากด
รวมให้เลยเป็นปลาเนื้ออ่อนเลยเนาะ
ปลาเนื้ออ่อนขีดละสามสิบตัวนี้ ขีดสามสิบ ตัวใหญ่ๆ
แต่ว่า พร้อมปรุงเลย
รุ่นใหญ่จ้ะ หัวมันก็มีหัวมันก็สิ
โอ้ หัวก็แยกให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ตัวนี้เออแม่นทั้งปลากดทั้งปลาปาก ใส่น้ำกันสี่สิบห้าสิบบาท
โอ้ราคาก็แบบ บ้านๆเฮาครับ
หาเลือกเอาจ้า
อ้าวย่างต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับตลาดก็สิมีคนไทยคนลาวครับพากันมาเลือกหรือ มาเลือกมาซื้อกันครับ
เก้าบาทเลือกได้จ้า
ทางนี้มีอะไร โอ้กบบัดนี้
มัดจุกไว้ให้อย่างดีเนาะ
เป็นจุกเป็นจุกไว้เลย
ตัวนี้หันห้าสิบตัวนั้นร้อยหนึ่งตัวนี้ร้อยเศร้า ร้อยเศร้าแต่กับบ่ถึงโลดอกขาดอยู่ประมาณ
กลก กบ
ขีดหนึ่งนี่แหละมันเหี่ยวออก
เป็นกระบอง ปลาแห้งครับทางนี้
เอาไปจ้าลำไยสิบบาทห้าบาทสิบบาทตัวใหญ่ๆนี่ห้าบาทตัวใหญ่ๆนี่สิบบาท
ก็ทางนี้มีปลาเอือบเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ใหญ่
กบหน้าบ้านเฮาก็
กบใหญ่
เป็นปลาเอือบ
เครื่องถุง
เพิ่นก็สิแยกอยู่สองสามเด้อพี่น้องครับ ตัวนั้นก็จะเป็นปลามูลปลาเขื่อน ในทางนี้ก็จะเป็นปลาโขงปลาแม่น้ำโขงครับ ตัดตอนกันแบบสดๆเลย ปลากดปลาเพียมีครับมื้อนี้มีปลานางปลากบ โอ้ นี่ครับ เป็นปลานางปลากบ ปลาขะแยง ปลาเพีย
นี่เด้กบ กบนั่นน่ะ
กบหน้าครับพี่น้องครับ เป็นกบ โอ้ทั้งนั้นหน่อไม้ต้ม
อยากได้จักบาทก็ได้นี่ขีดละเก้าบาท แล้วเอือบตัวนี้ก็ขีด
ขายเป็นขีดเพิ่นก็ขายบัดนี้ อ๋อมีเห็ดไข่
ตัวนี้หมูป่าเด้อ
เห็ดไข่นี่ครับเฮ็ดเป็น เป็นธงเป็นกองขายเลยครับพี่น้องครับ
ปลายังอีกสองร้อยหกสิบ ครบจะโลสักบาท ครบตัวโลสองร้อย
โอ้ทางนี้มีปลานาง
ตัวนี้ยังโลร้อยสามอย่างสำ
ปลาเนื้ออ่อน ปลานางปลากบ
นี่นี่เอา น้ำสามสิบบาท
อันนี้เป็นปลาจากแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งฝั่งนั้นครับอันนี้ไปเบิ่งฝั่งนั้นนำกัน ความฝั่งทาง สองฝั่งทาง ทางนี้ก็สิเป็นพวก กับข้าวสำเร็จรูป กับข้าวสำเร็จรูปเป็นกับข้าวครับทางนี้
ไก่
โอ้ทางนี้มีหนังเค็มด้วยนี่ หนังเค็ม
บาทจ้า สามจ้า สามสิบบาทจ้า
อันนี้กุ้งฝอย กุ้งของไอ้หน่อยเนาะขาวๆแนวนี้ ขายจักบาทล่ะครับ
ถ้วยละเก้า
โอ้ขายเป็นถ้วยถ้วยละซาว
โอ้ย
กุ้งขาวๆใสๆนี่เป็นกุ้งแม่น้ำโขงครับ
บ่ลูกลูก
เพิ่นก็ย่างเลาะครับเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว
ขอเชิญนะครับ
แต่ว่าแยกกันบ่ออกดอกครับ
มาแล้วครับน้ำมันเลียงผา ยาฆ่า
เพราะว่าแต่งตัวคือกันเบิดเดี๋ยวนี้ บ่สามารถเบิ่งออกได้ว่าคนไทยคนลาวครับ เพราะว่าไทยลาวกับพี่น้อง ก็สิหน้าตาคือกัน มาดูกับข้าว สีกับต้มใหญ่นี่ก็น่า ใจเอาข้าวต้มผมเนี่ย
อาจารย์
เอาอันเดียว
แม่น
ข้าวต้มสีม่วงๆก็มีเด้
เก้าบาท นี่ม่วงเอาแบบนี้บ่จ้ะ
จักบาทแม่ แม่นแม่นเอาเอาแบบนี้เด้อเดี๋ยวมีอัน
ดอกพริกใหม่ เอาเดียว
จักบาท
สิบบาท
เอาสองอันก็ได้
เอาแบบนี้อยู่บ่เอาแบบนี้นะ
บ่ผมบ่เคยมันเป็นจั่งใดมันหวานอยู่บ่
หวาน
บ่
ใส่หวาน ใส่ถั่วเหลือง
บ่เอาแนวนี้แหละ ข้าวต้มมัด ทางนี้ก็สิเป็นกับข้าวสำเร็จครับ ก็โซนทางในเพิ่นก็สิขายพวกเป็นเนื้อ เป็นอาหารสด
เนี่ยก็ห่วยเลยล่ะ ตลาดเนี่ย
ปาดปลา โลละสี่สิบบาท
โลละสี่สิบบาทจ้า
โอ้ไข่ปลาไหม ซ้อนไข่ปลาเรา
เอาไปไหนไปย่าย แบบแบบ อันนี้ร้อยเดียว
อันนี้ผัก แบบบ้านๆเฮาครับ